เหมือนเป็นเพียงนกที่อยู่ในกรง ที่ทุกคนมองและชมว่าสวยดี แต่ต่อให้รำร้องได้ดังกังวาน จนเหมือนมีราคา แต่สิ่งเดียวที่นกทุกตัวไขว่คว้า กลับเหมือนฉันอยู่แสนไกลเพียงให้มาเปิดกรง มาเปิดทางก็พร้อมจะโบยบิน
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ หลังจากเปิดตัวสโมสรฟุตบอลพังงา FC เปิดตัวชุดแข่งขันเปิดตัว นักฟุตบอลไปเสร็จสรรพเรียบร้อยวันนี้ถึงคราวที่ พังงา FC จะเปิดสนามกีฬากลางจังหวัดพังงา พบกับยะลายูไนเต็ดนะครับ นัดนี้ก็เป็นนัดที่พ่อแม่พี่น้อง ตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะครับเป็นแมตช์สำคัญเพราะเป็นแมตช์แรกที่เล่นในบ้านนั้นก็แฟนบอลที่มาชม กันวันนี้นะครับก็จะได้ชมเกม ที่ นักเตะของเรานักเตะพังงา FC ซึ่งฤดูกาลนี้ ก็ได้ เรียกตัวนักเตะได้ ซื้อตัวนักเตะเข้ามาเสริมทีม หลายต่อหลายตำแหน่งหลายต่อหลายคนนะครับทีมงานสตาฟโค้ชก็มั่นใจเต็มที่นะครับว่าจะสร้างผลงานได้ดีในฤดูกาลนี้นะครับยังไงก็เชิญติดตามชมกันได้นะครับแล้วก็ ที่สนามกีฬากลางจังหวัดพังงาทุกครั้งที่มีการแข่งขันนะครับก็จะมีการขายของที่ระลึกนะครับเป็นเสื้อเป็นผ้าพันคอ แล้วก็จะมีท่านที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาชมที่สนามกีฬากลางจังหวัดพังงาเราก็จะ บัตรก็จะมีหางบัตรจับแจกรางวัลทุกๆนัดที่มีการแข่งขันที่นี่นะครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดพังงา นะครับเกมการแข่งขันวันนี้จะเป็นอย่างไรบรรยากาศที่ในสนามจะเป็นแบบไหนนะครับเชิญติดตามชมกันได้เลยนะครับ
ไม่โทษใครที่มองว่าเสี่ยงแต่อย่างน้อยไม่ต้องคอยเสียดาย ที่ไม่เคยได้ลอง ทะยานขึ้นไปสู่ท้องฟ้ากว้างใหญ่จะลองวัดใจกันดูอีกสักครั้งถ้ามันต้องเจ็บก็แค่คิดว่ามันคือเส้นทาง ที่ไปสู่จุดหมายทะยานขึ้นไปสู่ท้องฟ้ากว้างใหญ่จะลองวัดใจกันดูอีกสักครั้งถ้ามันต้องเจ็บก็แค่คิดว่ามันคือเส้นทาง หัวใจเราเลือกเองทะยานขึ้นไปสุดแรงเท่าที่มีเป็นตายร้ายดีก็คงไม่โทษใครที่มองว่าเสี่ยงแต่อย่างน้อยไม่ต้องคอยเสียดาย ที่ไม่เคยได้ลอง เหมือนเป็นเพียงนกที่อยู่ในกรง ที่ทุกคนมองและชมว่าสวยดี แต่ต่อให้รำร้องได้ดังกังวาน จนเหมือนมีราคา แต่สิ่งเดียวที่นกทุกตัวไขว่คว้า กลับเหมือนฉันอยู่แสนไกลเพียงให้มาเปิดกรง มาเปิดทางกับแรงจะโบยบิน ใจมันยังร่ำร้องให้ได้ยิน เสมอ ว่าฉันจะออกไปทะยานขึ้นไปสู่ท้องฟ้ากว้างใหญ่จะลองวัดใจกันดูอีกสักครั้งถ้ามันต้องเจ็บก็แค่คิดว่ามันคือเส้นทาง ที่ไปสู่จุดหมายที่ยานขึ้นไปสุดแรงเท่าที่มีเป็นตายร้ายดีก็คงไม่โทษใครที่มองว่าเเสี่ยงแต่อย่างน้อยไม่ต้องคอยเสียดาย ที่ไม่เคยได้ลอง ต่อให้สิ่งที่ฝันมันไกลจนเกิน จะคว้ามาได้จริง แต่ไม่มีสักครั้งที่ใจยอมทิ้ง ยังคิดจะไขว่คว้ามาเพียงคนที่เปิดใจมาเปิดทางก็พร้อมจะทำมัน ใจมันยังรำร้องว่าจะไป ให้เธอ ที่คิดที่ไปฝันที่ยานขึ้นไปสู่ท้องฟ้ากว้างใหญ่จะลองวัดใจกันดูอีกสักครั้งถ้ามันต้องเจ็บก็แค่คิดว่ามันคือเส้นทาง ที่ไปสู่จุดหมายที่ยานขึ้นไปสุดแรงเท่าที่มีเป็นตายร้ายดีก็คงไม่โทษใครแค่มองว่าเสี่ยงแต่อย่างน้อยไม่ต้องคอยเสียดาย ที่ไม่เคยได้ลอง ทะยานขึ้นไปสู่ท้องฟ้ากว้างใหญ่จะลองวัดใจกันดูอีกสักครั้งถ้ามันต้องเจ็บก็แค่คิดว่ามันคือเส้นทาง ที่ไปสู่จุดหมายทะยานขึ้นไปสู่ท้องฟ้ากว้างใหญ่จะลองวัดใจกันดูอีกสักครั้งถ้ามันต้องเจ็บก็แค่คิดว่ามันคือเส้นทาง หัวใจเราเลือกเองทะยานขึ้นไปสุดแรงเท่าที่มี
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
0175 โอเคครับรับเลยครับจากท่านสจเสรีศรีมากรครับ
จบ เกมแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ45 นาทีพังงา FC ตามหลังอยู่1-0นะครับเสียประตูตั้งแต่ในช่วงของต้นเกมนะครับ
ครับต่อไปท่านสจสมปองครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในช่วงครึ่งหลังนะครับโค้ชจิ๋วนิวัฒน์นุ้ยสง่า
ขอสักหนึ่งรางวัลครับเป็นเสื้อนะฮะอีกหนึ่งตัว นะฮะ
จะแก้เกมอย่างไรให้นักเตะลงมาสร้างผลงาน
อย่าลืมนะฮะ 20 วันศุกร์หน้านะฮะ SCG เมืองทองยูไนเต็ดพบกับพังงา FC ณ
ให้กับทีมพังงา FC ที่จะกลับ มาตีเสมอ
สนามแห่งนี้นะครับ6
และเอาชนะให้ได้ไปในที่สุดนะครับ
โมงเย็นครับบัตร 500 บาท100 บาทแล้วก็50 บาทครับ
สำหรับบรรยากาศของแฟนบอลวันนี้ก็
ผู้โชคดีนะฮะเสื้อตัวที่ 2ครับ 0394 ครับ
ท่านผู้ชมก็มาชมกันหนาตาพอสมควรนะครับสำหรับแมตช์ของนัดแรกนะครับนัดแรก ที่สนามกีฬากลางจังหวัดพังงาแห่งนี้
0394มีไหมฮะ มีนะฮะ
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นแค่เกมแรกในบ้านนะครับในบ้านที่เราเล่นทั้งหมด9นัด 9 เกมนะครับเพราะนั้นก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง
มีไหม มีมาเลยครับ วันที่ 20นะฮะวันศุกร์หน้า SCG เมืองทองยูไนเต็ด
ติดตามชมติดตามเชียร์พังงา FC กันโดยตลอดนะครับไม่ว่าผลการแข่งขันจะออกมา
ดัสกรทองเหลาคลินตันซินวา นะฮะ อาทิตย์ดาวสว่างกวินธรรมสัจจานันท์ธีรศิลป์แดงดานะฮะ
ในรูปแบบไหนนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับรักพังงาเชียร์พังงา FC นะครับ
สารัตอยู่เย็นนะฮะก็ซื้อได้ที่ซุ้ม
เอาละครับก่อนที่ จะไปชมเกมในครึ่งเวลาหลังนะครับเราไปถามความรู้สึกของแฟนบอล
ของที่ระลึกที่ด้านล่างนะฮะ ช่วยบอกต่อๆกันไปด้วยนะฮะวัน
บางคน
ศุกร์นะครับ
บางกลุ่มบางท่านนะครับว่ารู้สึกยังไงในเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกแล้วโดยเฉพาะลูกที่เสียประตู
เอาละต่อไปครับท่านรองประธานสโมสรธงชัยทองเชื่อมครับ
จะ มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับในลูกที่เราเสียประตูให้กับยะลา
มอบ ผ้า ผูกคอนะฮะ
1-0นะครับ รู้สึกอย่างไรกับเกมของพังงา FC กับยะลายูไนเต็ดในบ้านวันนี้โดยเฉพาะลูกที่เสียประตูครับ
อ๋อลูกที่เสียประตูผมว่าเกิดจากลูกฟรีคิก
ขอบคุณนะฮะให้เกียรติมอบ
การป้องกันแนวรับผมว่ายังรวมดูรวมๆไม่หน่อย
ผ้าพันคออีกหนึ่งครับ
แล้วก็ ผู้เล่น ยังไม่ค่อยเข้าใจกันผมว่าครับ
ผู้โชคดีนะฮะ
ครับเป็นกองเชียร์มาจากภูเก็ต
หมายเลข
ครับมาจากภูเก็ตกันหมดเลยครับ
ใช่ไหม เป็นทีมงานมากี่คนครับ
ครับมากัน5
0268
คนครับ
5 คนนะฮะ
นะครับได้เพิ่งได้ของรางวัลไปด้วย
ยกมือฮะมียกมือเลย
โอ้ได้ของรางวัลมาด้วยครับโชคดีโชคดี
ครับ
0268 ครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับคิดว่าเกมในครึ่งเวลาหลังเนี่ย
ครับผมครับครับ
ด้านซ้ายด้านหน้า
พังงาจะกลับมาได้ไหมครับ
ผมว่ารูปเกมพังงาดูดีกว่านะครับตอนนี้
0268
ยะลาลงไปแพ็กกันหมดแล้วผมว่าเดี๋ยวโค้ชจิ๋วแก้เกมคิดว่าน่าจะกลับมาได้ครับน่าจะ
0268 ครั้งที่
ครับผม
พังงาน่าจะยิงได้3 ลูกครับ
1 0268ครั้งที่ 2 ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปดูความรู้สึกของท่านต่อไปนะครับ
ครับผม
0268
ถามสุภาพสตรีกันบ้างครับ แฟนบอลสุภาพสตรีนะครับ
โอ้ครับ
แฟนบอลสุภาพสตรีมาชมวันนี้เชียร์ใครเป็นพิเศษครับ
มาแล้วมาแล้ว
เชียร์ทุกคนค่ะ เชียร์ทั้งทีมค่ะ
เชียร์ทั้งทีมนะ แล้ว มาครึ่งแรกได้เห็นลูกเสียประตูไหมครับ
เป็นครั้งแรกครับที่
มาหลังแล้วค่ะ มาช้าแล้ว
ไม่มีผู้สละสิทธิ์นะฮะ
แล้วมาถึงเห็นสกอร์พังงาโดนนำไป1-0รู้สึกยังไงครับ
วันที่ 20นะฮะวันศุกร์
เดี๋ยวก็นำกลับค่ะ
เดี๋ยวก็ตีกลับนะ
หน้า
ค่ะ
SCG เมืองทองยูไนเต็ด
อันนี้อยู่ในช่วงพักครึ่งคิดว่าเกมในครึ่งหลังเนี่ย
กับ
พังงาจะกลับมาได้ไหมครับ
SCG ที่สนามแห่งนี้
ต้องได้ค่ะ
ต้องได้นะ
6 โมง
มากัน
มั่น
เย็นนะครับเพราะ
กี่คนครับ
ใจมา3 คน
ฉะนั้นนี่
3 คนนะจะมาเชียร์ทุก
ค่ะ
ร่วม
นัดไหมครับ
งานเรียบร้อย
ทุกนัดค่ะ ถ้าว่าง
จะว่างนะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดูกันเยอะ
ค่ะ
ไปทะยานขึ้นไปสุดแรงเท่าที่มีเป็นตายร้ายดีก็คงไม่โทษใครแค่มองว่าเสี่ยงแต่อย่างน้อยไม่ต้องคอยเสียดาย ที่ไม่เคยได้ลอง ทะยานขึ้นไปสู่ท้องฟ้ากว้างใหญ่จะลองวัดใจกันดูอีกสักครั้งถ้ามันต้องเจ็บก็แค่คิดว่ามันคือเส้นทาง ที่ไปสู่จุดหมายทะยานขึ้นไปสู่ท้องฟ้ากว้างใหญ่จะลองวัดใจกันดูอีกสักครั้งถ้ามันต้องเจ็บก็แค่คิดว่ามันคือเส้นทาง หัวใจเราเลือกเองทะยานขึ้นไปสุดแรงเท่าที่มีเป็นตายร้ายดีก็คงไม่โทษใครแค่มองว่าเสี่ยงแต่อย่างน้อยไม่ต้องคอยเสียดาย ที่ไม่เคยได้ลอง
ครับจบเกมการแข่งขันนะครับยะลายูไนเต็ดบุกมาชนะพังงา FC 2-0นะครับ ได้ประตูตั้งแต่ช่วงนาทีแรกของครึ่งแรกและมาได้ประตูที่2ในช่วงท้ายเกมของครึ่งหลังนะครับยะลา ยูไนเต็ดก็เก็บ3แต้มได้เป็นนัดที่2นะครับนัดแรก ยะลายูไนเต็ดก็เอาชนะชุมพร FC มา1-0ในบ้านนะครับนัดนี้มาเยือนพังงาก็ชนะพังงาเจ้าบ้านไป2-0นะครับก็แน่นอนนะครับเดี๋ยวต้องสอบถามทางโค้ช จิ๋ว นิวัฒน์นุ้ยสง่านะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับเกมในวันนี้หรือว่าอย่างไรนะครับจะได้รับทราบเหตุผลว่าเกมมันผิดพลาดตรงไหนถึงเสียถึง2ประตูในวันนี้นะครับเดี๋ยวไปสัมภาษณ์โค้ชกันเลยครับ ครับจบเกมเราแพ้ 2-0 เกิดอะไรขึ้นกับเกมนี้ครับ
ครับ ก็ ที่เราเสียประตูเร็วไปครับเสียเร็วพอเสียเร็วก็เลยจำเป็นที่จะต้องเปิดแลกเพราะว่าเราก็ต้องการที่เอา3แต้มครับ
ครับ
ก็แต่ว่าวันนี้นักเตะเราเนี่ยคือผิดฟอร์มครับผิดฟอร์มก็ครึ่งแรกนี่แบบ พอเสียประตูไปแล้วก็เสียสมาธิไปเลยแล้วก็แบบ ไอ้เกมที่ซ้อมกันมานี่ไม่ได้เอามาใช้เลยแล้วก็มันก็เหมือนว่า คือวันนี้เนี่ย ผิดหวังกับเกมมากๆเลยครับ ต้อง ยอมรับว่ายะลาเขาเป็นน่าจะเป็นผู้ชนะเราก็สมควรที่เป็นผู้แพ้ครับ
ครับตรงไหนที่ว่าเราคิดว่าผิดพลาดมากที่สุดครับโค้ชครับ
ก็ตรงที่ เราเสียประตูเร็วแล้วก็เรื่องของการจบพอเราขึ้นไปแล้วเนี่ย บางทีมันยิงไม่ได้พอยิงไม่ได้นี่กลายเป็นว่าแบบมันต้องมารับต่อ มันก็เลยถ้าขึ้นไปแล้วมันจบได้มันยิงได้เนี่ยมันก็ ถ้าสกอร์ไปเป็น 1-1 มันก็เป็นน่าจะเป็น 2-1 เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็พอครึ่งหลังก็เลยเร่งเรื่องของเกมรุกพอเรื่อง
ครับ
เกมรุกก็มันก็มีพื้นที่ให้ยะลาเขาเล่นครับ
จะบอกกับนักเตะพังงา FC อย่างไรครับในนัดต่อไปครับ
ก็ จะต้องมุ่งมั่นให้มากกว่านี้ครับแล้วก็จะต้องแสดงออกมาให้มากกว่านี้แล้วก็ความมุ่งมั่นให้ต้องให้เยอะกว่านี้ครับผม
ครับฝากถึงแฟนบอลสักนิดครับ
ครับก็วันนี้ก็ยอมรับนะครับต้องขอโทษแฟนบอลด้วยนะแต่ว่าก็ มันเหมือนเป็นแมตช์แรกในบ้านแล้วก็เด็กเนี่ยก็ผมก็มีความรู้สึกกับเด็กมันเกร็งแล้วก็มันก็อยากเอาชนะพอความอยากเอาชนะเนี่ยมันไอ้ที่ซ้อมมามันก็เลยหายไปครับผม
ครับผมก็ต้อง กลับไปฝึกซ้อมกันใหม่
ครับผมครับ
นัดหน้านัดต่อไปเจอสุราษฎร์ธานีเจอสุราษฎร์นะครับก็ขอให้โค้ชโชคดีครับ
ครับผมครับผมครับ ครับผมครับผมครับครับผม
ขอบคุณครับ ครับ นี่คือความรู้สึกของโค้ชจิ๋วนิวัฒน์นุ้ยสง่านะครับกับหลังเกมที่แพ้กับยะลายูไนเต็ด2-0นะครับ ครับถามกัปตันทีมครับวันนี้เราเล่นในบ้านแพ้ยะลา 2-0 เนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับ
ก่อนอื่นต้องขอโทษ แฟนบอลด้วยนะครับ วันนี้ ที่ทำให้ผิดหวังครับ ทั้งที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ที่มาชมที่สนามนะครับ คือมันเป็นความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆของทีมเราเองอะ
ครับ
ครับผม
คิดว่า เรา จุดด้อยวันนี้เราอยู่ตรงไหน
น่าจะไม่ด้อยนะแต่เราพลาดจังหวะเล็กๆน้อยๆครับแล้วก็ บางทีจังหวะ ที่น่าจะได้ประตูเราไม่ได้ครับ
ครับ
มันเป็นธรรมดาของฟุตบอลนะครับทำเขาไม่ได้เขาก็ต้องทำเราอะครับ
ครับบอกแฟนบอลหน่อยครับ
ก็ อยากให้ตามเชียร์อยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเราจะต้องทำงานหนักขึ้นแน่นอนครับ
ครับ
หลังจากนี้ก็จะทำผลงานให้ดีกว่านี้ครับ
ครับ
ครับผม
นัดหน้าเล่นในบ้านนี่เจอกับสุราษฎร์ธานีคิดว่า เต็มที่ไหม
เต็มร้อยทุกนัดนะครับเต็มร้อยทุกนัดแต่สิ่งอื่นใดมันต้องดูว่าวันนั้นเป็นวันของเราด้วยหรือเปล่าครับ
ครับ
เพราะว่าบางทีมเล่นดี อาจจะต่อบอลอะไรดีแต่เทพีแห่งโชคไม่เข้าข้างก็อาจจะแพ้ได้เหมือนกันครับ
ครับ
แต่สำหรับวันนี้ขอโทษจริงๆครับ
ครับนัดต่อไปขอให้โชคดีนะครับ
ครับผม
นี่คือกัปตันทีมนะครับไกรศรีพงษ์จันทร์เสถียรนะครับกับความรู้สึกที่เสียประตูแล้วก็พ่ายกับยะลายูไนเต็ด2-0ครับเดี๋ยวสัมภาษณ์นักเตะอีกสักท่านหนึ่งครับ ตามผมมาครับ ถามผู้เล่นกองกลางตัวตัดเกมนะครับสุทธิพงษ์ไตรถิ่นนะครับหรือว่าเจ้านิกเกิดอะไรขึ้นครับวันนี้ครับ
อืม ของเรามันประสานงานกันไม่ติดครับผม คือบอลมันไม่ได้ปะติดปะต่อแล้วก็จังหวะรุกแล้วก็ มันกาดกาดเกินๆครับผมไม่เหมือนที่ซ้อมมาครับผม
ก็ฝากถึงแฟนบอลหน่อยนี่ครับ
ฝากถึงแฟนบอล ช่วยเป็นกำลังใจให้อีกนะครับ เดี๋ยว ขอแก้ตัวหรือว่าจะทำให้ดีที่สุดนะครับ คือฟุตบอลมันก็มีแพ้มีชนะครับผม
ครับ
แต่ผมก็สู้เต็มร้อยครับผม
เต็มร้อยทุกนัดนะ
ครับผม
ขอบคุณมากครับนะเป็นกองกลางนะครับกองกลางตัวตัดเกม เจ้านิกสุทธิพงษ์ไตรถิ่นนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้เวลาเราหมดเพียงเท่านี้ครับขอบคุณผู้อุปถัมภ์รายการนะครับไม่ว่าจะเป็นโจ้สปอร์ตเซ็นเตอร์พังงาพังงาพลาซ่าเอกกัญญางโคกลอยร้านโปรอาร์ตสื่อโฆษณาครบวงจรนะครับลาไปก่อนแมตช์หน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ใจมันยังรำร้องว่าจะไป ให้เธอ ที่คิดที่ไปฝันที่ยานขึ้นไปสู่ท้องฟ้ากว้างใหญ่จะล องวัดใจกันดูอีกสักครั้งถ้ามันต้องเจ็บก็แค่คิดว่ามันคือเส้นทาง ที่ไปสู่จุดหมายทะยานขึ้นไปสุดแรงเท่าที่มีมันตายร้ายดีก็คงไม่โทษใครกันมองว่าเสี่ยงแต่อย่างน้อยไม่ต้องคอยเสียดาย ที่ไม่เคยได้ลอง ทะยานขึ้นไปสู่ท้องฟ้ากว้างใหญ่จะลองวัดใจกันดูอีกสักครั้งถ้ามันต้องเจ็บก็แค่คิดว่ามันคือเส้นทาง ที่ไปสู่จุดหมายทะยานขึ้นไปสู่ท้องฟ้ากว้างใหญ่จะลองวัดใจกันดูอีกสักครั้งถ้ามันต้องเจ็บก็แค่คิดว่ามันคือเส้นทาง หัวใจเราเลือกเองทะยานขึ้นไปสุดแรงเท่าที่มีมันตายร้ายดีก็คงไม่โทษใครที่มองว่าเสี่ยงแต่อย่างน้อยไม่ต้องคอยเสียดาย ที่ไม่เคยได้ลอง